สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ปกครองทุกท่านนะคะ แล้วก็สวัสดีเด็กๆ ชั้นอนุบาล 3 ที่น่ารักทุกคนค่ะ ยินดีต้อนรับนะคะ เด็กๆเข้าสู่กิจกรรมศิลปะสร้างสรรค์ค่ะ สัปดาห์นี้นะคะ เราจะมาวาดภาพระบายสีครูเหมยก็จะพาเด็กๆนะคะ มาวาดภาพระบายสีเกี่ยวกับตัวอักษรภาษาอังกฤษนะคะ สัปดาห์นี้จะเป็นตัวอักษรตัว H ค่ะ แบบนี้เลย เราจะมาดูว่าครูเหมยจะพาเด็กๆนะคะ แปลงร่างเขาเป็นตัวอะไร เด็กๆพร้อมไหมคะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปดูขั้นตอนการวาดกันเลยค่ะ
เราไปดูขั้นตอนการวาดม้ากันเลยค่ะเด็กๆ เราจะเริ่มจากส่วนของหัวก่อนนะคะ แบบนี้ค่ะ และก็ส่วนด้าน หลังหรือด้านคอของม้านะคะ เมื่อได้แบบนั้นแล้วเราก็จะมาตกแต่งเพิ่มเติมในส่วนของขาและก็ ลำตัวค่ะ ขาม้ามี4ขานะคะ เด็กๆก็วาดเพิ่มเติมให้ครบทั้ง4ขานะคะ เหมือนที่คุณครูเหมยกำลังวาดอยู่นี่แหละค่ะ เด็กๆก็สามารถตกแต่งเพิ่มเติมได้นะคะ หลังจากนั้นเราก็จะมาตกแต่งในส่วนของหูค่ะ หูของม้านะคะ ทั้งสองข้างแล้วก็ แผงขนข้างหน้าของม้านะคะ ทั้งด้านหน้าแล้วก็ด้านหลัง แบบนี้ค่ะ เพิ่มเติมในส่วนของหางนะคะ เด็กๆ เขาก็จะมีหางที่ยาวหน่อยนะคะ และก็ตกแต่งในส่วนของหน้าตาให้ สวยงามตามจินตนาการของเด็กๆเลยค่ะ เดี๋ยวเราไประบายสีกันเลยนะคะ วันนี้ครูเหมยก็จะระบายสีม้าของคุณครูเหมยเป็นแบบม้ายูนิคอร์นนะคะ สีสันสดใสนะคะ เด็กๆก็สามารถเลือกใช้สีได้ตามจินตนาการนะคะ อยากจะระบายสีให้ม้าของเราออกมาแบบไหนก็สามารถเลือกใช้สีได้ตามจินตนาการเลยค่ะ ครูเหมยก็มีผลงานที่เสร็จสมบูรณ์นะคะ มาให้เด็กๆดูด้วยค่ะ เด็กๆคนไหนนะคะที่วาดภาพระบายสีไม่ทันก็ดูขั้นตอนการวาดท้ายคลิปได้นะคะ
เป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับขั้นตอนการวาดภาพไม่ยากเกินไปใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆคนไหนนะคะที่วาดภาพระบายสีเสร็จเรียบร้อยแล้วก็อย่าลืมส่งผลงานนะคะ ลงในไลน์กลุ่มมาให้คุณครูเหมยให้เพื่อนๆได้ชื่นชมด้วยนะคะสำหรับสัปดาห์นี้ครูเหมยขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ